คดีนี้ก็เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีเหมือนกัน
รัฐมนตรีอันนี้เป็นกรณีของ รัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณีแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ท่านเป็นนายกอบจ
จังหวัดสงขลา
สงขลานะครับแต่เป็นเรื่องเก่าที่มันก็พัวพันมามันติดตัวมาจนมาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้ศาลปกครองสงขลานะครับอ่านคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด กรณีข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง กรณีที่บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดฟ้องคดีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ไม่เบิกจ่ายเงินให้บริษัทเป็นค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์สองคันรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าสิบล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ทั้งที่มีการทำสัญญาซื้อขายไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี ห้าหก นะครับ โดยศาลปกครองสูงสุดพิพากษาแก้คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น เปลี่ยนเป็นให้อบจ.สงขลาชำระเงินจำนวน ห้าสิบสองล้าน หกหมื่นสองพันสี่สิบเอ็ด บาทให้แก่บริษัทพลวิทย์เทคพลัส พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของเงินต้นจำนวน ห้าหมื่น ห้าสิบล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนับจาก นับถัดจากวันฟ้อง สิบ เมษายน ปี หกสี่ และดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปีของเงินต้น ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ จนกว่าจะชำระเสร็จนะครับเนื่องจากศาลปกครองสูงสุดเห็นว่า กรณีอบจ.สงขลาอุทธรณ์ว่าสัญญาเป็นโมฆะนั้นฟังไม่ขึ้น ส่วนที่อุทธรณ์ว่าการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์มีการกำหนดคุณลักษณะเข้าข่ายล็อกสเปคเอื้อประโยชน์ ให้ผู้ประกอบการบางรายเป็นเรื่องภายในของอบจ.สงขลา ที่มีการดำเนินคดีอาญากับผู้เกี่ยวข้องกับการประมูลซื้อรถซ่อมบำรุงทางดังกล่าวเมื่อผลของคดีอาญายังไม่ถึงที่สุดก็ไม่อาจรับฟังได้ว่าสัญญาดังกล่าวเป็นโมฆะตามที่กล่าวอ้าง
เรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นสองประเด็นนะคะประเด็นแรกกรณีที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้อบจ.ชดใช้ห้าสิบสองล้านก็คือเป็นค่ารถซ่อมบำรุง
ครับ
ห้าสิบสองล้านคือค่ารถซ่อมบำรุงอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการหัวประมูล
ครับ
ต้องแยกออกเป็นสองประเด็น
เมื่อวานที่ศาลปกครองสูงสุดนะ
ค่ะ
มีคำพิพากษา ให้อบจ.สงขลาจ่ายเงินให้กับบริษัท พลวิทย์เทคพลัสเนี่ยก็คือคือพูดง่ายๆว่าศาลบอกว่า คุณซื้อของเขา
ค่ะ
นะซื้อไอ้รถซ่อมบำรุงเนี่ยซื้อมาสองคันเนี่ย ก็ต้องจ่ายเขา
อืม
นะแต่อบจ.สงขลาเนี่ยเขาสู้ว่ามันมีการหัวประมูลเพราะฉะนั้นคุณนิพนธ์เนี่ยเรื่องนี้มันไปเกี่ยวพันกับคุณนิพนธ์เพราะว่าคุณนิพนธ์เนี่ย
อืม
เอ่อเข้าไปเป็นนายกอบจ.สงขลานะครับพอเข้าไปเป็นนายกอบจ.สงขลาจากนายต่อจากนายอุทิศชูช่วย
ค่ะ
แต่ว่ารถคันสองคันที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ มีการประมูลจัดซื้อมาในสมัยก่อนที่คุณนิพนธ์จะเข้ามารับตำแหน่ง
ค่ะประมูลจัดซื้อเนี่ยทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะคะกรกฎาคมห้าห้าครั้งหนึ่งกันยายนห้าห้าครั้งหนึ่งแล้วก็พฤษภาคมห้าหกครั้งหนึ่ง
นะ อืม
เป็นสมัยของคุณอุทิศชูช่วยเป็นนายกอบจ.สงขลาทีนี้
ครับ
คุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยมารับตำแหน่งนายกอบจสงขลาเมื่อเดือนตุลาคมห้าหก
ครับ
ซึ่งการประมูลเนี่ยผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเข้ามารับตำแหน่งในช่วงเดียวกันกับที่จะต้องมีการส่งมอบรถ
ครับ
นะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการร้องเรียนไปยังผู้ว่าจังหวัดสงขลากับนายกอบจสงขลาว่าการจัดซื้อการประมูลที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการปลอมเอกสารมีการหัวประมูลทางผู้ว่าก็เลยแจ้งมายังอบจสงขลาตรวจสอบข้อเท็จจริงคุณนิพนธ์ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ชะลอชะลอการจ่ายเงินให้กับผู้ชนะการประมูล
คือพูดง่ายๆคุณนิพนธ์มาปุ๊บมีเรื่องร้องเรียนไปทางจังหวัดจังหวัดบอกอ้าวคุณนิพนธ์นายกอบจดูหน่อยคุณนิพนธ์ก็ตั้งกรรมการตั้งกรรมการสอบปุ๊บเออมีมีปัญหาจริง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังไม่จ่ายเงินเขา
เพราะมันมีปัญหาอยู่
เพราะมันมีปัญหาอยู่ทีนี้เนี่ยบริษัทพลวิทย์เทคพลัสซึ่งเป็นผู้ชนะการประมูลก็ไปร้องศาล
อืม
บอกว่าเอาคุณเอาของไปแล้วคุณประมูลผมประมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณต้องจ่ายเงินผม
ฮะ
ก็เลยไปร้องต่อศาลปกครองสงสงขลาค่ะให้อบจสงขลาชำระเงินค่าซ่อมบำรุงทาง ศาลปกครองสงขลาซึ่งเป็นศาลชั้นต้นนะคะตัดสินให้อบจสงขลาชำระเงินให้กับบริษัทพลวิทย์เทคพลัสพร้อมกับดอกเบี้ย แต่อบจสงขลาก็อุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดว่าไม่ไม่จ่ายเพราะว่ากระบวนการในการประมูลเนี่ยมันมีการหัวกันเกิดขึ้นมันไม่ถูกต้องจนกระทั่งเมื่อวานนี้ศาลปกครองก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาจากศาลปกครองสูงสุดว่า
อืม ครับ อืม
ต้องจ่าย
อืม
แต่ส่วนเรื่องของการหัวประมูลเนี่ยนะอย่างที่ศาลบอกนะคะเป็นเรื่องภายในของอบจสงขลาที่มีการดำเนินคดีอาญากับผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
อ่าอันนั้นก็ไปว่ากันอีกอีกเรื่องหนึ่ง
ไปว่ากันค่ะ
นะฮะ อ่าเรื่องคือคือ ไม่ได้ว่าคุณนิพนธ์เนี่ยไปทุจริตหรืออะไรนะ
ค่ะ
แต่ว่าการตัดสินใจที่จะไม่จ่ายเงิน
ค่ะ
นะทำให้เขาฟ้องฟ้องฟ้องอะไรฟ้องเรียกให้จ่ายเงินนะครับส่วนไอ้การหัวประมงโค้ประมูลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไปสู่ปปชปปชก็ต้องดำเนินการอะไรกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ